มาฮะ ตอนแรกผมว่าอยู่นะทำไมผม <laughs> เล่นแล้วทำไมมันรู้สึกว่ามันไม่มีเวลาในการอัดเลยนะ ที่ไหนได้ฮะ ลืมบันทึกหน้าจอครับทุกคน ก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนอีกรอบด้วยนะทุกคน เมื่อกี้มันเกิดเทคนิคการผิดพลาดไปนิดหนึ่งฮะ ตอนนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครใหม่นะทุกคน ก็อันนี้ผมโดนยิงตายไปแล้วรอบหนึ่งนะ <laughs> ไอตัวนั้นมันลงมาตัวเดียวนะสี่หนึ่งอ่ะ แล้วมันยิงผมดาวเลย วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครใหม่นะครับทุกคน ซึ่งผมยังไม่ได้ทำคลิปเลยนะ คือตัวละครใหม่อย่างไคลอสนะครับทุกคน ผมจะมาเล่นคู่กับ ไอริสไคลอสแล้วก็นิกิตานะครับทุกคน ส่วนไอ้ตรงราฟาเอลเนี่ย ตอนที่ผมอ่าใส่ตัวละครแล้วผมลืมดูนะ <laughs> มันมีของมันอยู่แล้วนะ ผมก็เลยลืมเปลี่ยนดู แต่ผมแนะนำให้แบบเป็นนิเกียวหรือว่าลอร่าก็ได้นะครับทุกคน หากใครที่แบบว่าชอบแบบการเล็ง scope หรือแบบกาซะแบบหนึ่งร้อยนัดอะหมดแม็กเลยนะ แนะนำลอร่าแล้วครับทุกคน ยิงกันมันแน่นอนครับ <laughs> ยิงจนแบบว่าหนึ่งร้อยนัดต้องหมดแม็กเลยฮะ มาฮะ เบอร์สองดาวแล้วครับทุกคน น่าจะโดนไอตัวที่มันยิงผมตายแล้วเนี่ย เพราะว่าตัวนั้นมันโดนเบอร์สองยิงตายนะ แล้วมันก็น่าจะลงมาเอาคืน แต่คนที่ลงมาหนึ่งหนึ่งต่อสี่นี่ผมว่าไม่ธรรมดานะ ถือว่าฝีมือเขาตึงเอาเรื่องเหมือนกัน ตอนแรกผมเอาฟาร์มาสยิงเขานะ <laughs> เขาเอา เอ็ม พี เอา เอ็ม พี สี่สิบ ยิงผมอะแล้วผมตาย <laughs> คิดดูดีระยะไกลด้วยนะ โคตรแม่นอะตัวนี้ ผมต้องเอาคืนกันนะ มาแล้วครับ ผมไปไปช่วยเบอร์สี่นะ เบอร์สี่เขาโดนถมแล้วครับทุกคน มาสองหนึ่งอาจจะได้อยู่นะครับทุกคน เอานี่ไง ชัดเจนฮะ ตัวเสื้อขาวนี่ไง ที่มันยิงผมอะ สเต็ปโคตรดี เอาเอาดัก เอาดักดิ วิ่งมาแบบนี้ <laughs> โดนดักดี เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาเอาเอาวิ่งฝั่งนู้นละสามหนึ่งแล้วเฮ้ย เอาดิ เอาดิ one shot ดิมะเนี่ย one shot ดิมะเนี่ย โดนยิง เข้าหัว <laughs> แตก นี่เนี่ย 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 นี่เนี่ยสามศพหน่อยสามศพหน่อย แหม เอา เอ็ม พี สี่สิบ ยิงผมระยะไกล มันก็ดูถูกกันเกิน <laughs> ผมก็ไม่ได้กาขนาดนั้นนะ ผมก็พอแบบเล่น rank Gold ได้อยู่ <laughs> ตั้งแต่ผม rank สูงที่สุดเท่าที่ผมเคยขึ้นมาก็แค่ rank แดงสามดาวนะ ซีซั่นก่อนนะ rank แดงสามดาว แต่ตอนนี้ <laughs> rank แดงสองดาวอยู่แล้วทุกคน มันโคตรตึงเลยนะ <laughs> เพราะผมเล่นตอนคืนแล้วแบบมันตึงมากนะทุกคนใครไม่เชื่อก็ลองเล่นตอนคืนดูนะสักประมาณสามทุ่มไปนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มกว่าๆนะ โคตรตึงเลย โอ้โห สุดสนุกศพโคตรเยอะเลย มันยิงกระหน่ำขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อันดับแรกโอ้ยมีตัวครับ เอาแข่งไอ้บอไอริสทำงาน เอางงดิ งงดิ ติดซ้ำดีกว่าครับ สวยได้มาละสองคิวครับ โอ้โห มันน่าจะงงนะโดนผมยิงตาย <laughs> ตอนนี้ผมหาอ่า เอ็ม หกสิบ ก่อนแล้วกันครับทุกคน ขอเล่น เอ็ม หกสิบ ก่อนแล้วกัน ระหว่างรอร้อยนัดครับทุกคน เอ็ม หกสิบ นี่ผมไม่มีสกอ่า skin ลั่นไวนะ มันเป็น skin สีทองอ่ะน่าจะไม่ใช่ลั่นไวนะทุกคน ถ้าจะไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมไปดูของตัวนี้ดีกว่าครับ มันมีปืนอะไรวะเผลอๆมันอาจจะมีร้อยนัดนะ ผมอาจจะต้องไม่ต้องไปซื้อเลย ถ้าได้ร้อยนัดปุ๊บคือแบบไม่ต้องไปซื้อแล้วนะ เล่นของมันนี่แหละ ไหนดูของหน่อย ลูกซอง โทก้อนกับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ครับ เสียดายจริงๆ ไม่มีร้อยนัดครับทุกคน ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมค่อยรอตู้สีม่วงลงมาแล้วกันนะ มา ตอนนี้ผมซื้อโดรนมานะ เดี๋ยวผมเจอใคร เอ้า เจอพอดีฮะ ในโดรน ผมเตรียมตัวปล่อยโดรนส่วนตัวเลยฮะ รอไปใกล้ๆกันนะ <laughs> แล้วผมค่อยปล่อย มันน่าจะอยู่บ้านเหลืองครับทุกคน อ่า มัน มันไม่มีส่วนมากเหรอ อ่า โดนเบอร์สี่ล้อมแล้วครับ โดนทำงานดิ เอาดิโดน ลุย เก็บมันดูพ่อ อ้าว โดนดิ
และทำลายเลย
เอาเอาวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ย ทำไมมันไม่สวนเลยอ่ะ เอาเรียบร้อย เอ็ม หกสิบ เหมือนกันนี่หว่า โอ้โห เจ็ดเบอร์สองเลยครับ เอ้า ไม่มีปืนครับคนนี้ โอ้โห เสียดายจริงๆ ไม่น่าล่ะ มันไม่สวนเลย เป็นผมผมก็ไม่สวนอะ มีแค่ปืนพกเลย เบอร์ไหนที่มันใช้ เอ็ม หกสิบ เหมือนกันอะ ไอ้เนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไปสลับ ปืนอาร์คตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย ไปกดสลับปืนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยอีเวนลืมดูเลยฮะ ตอนนี้ผมยิงผมเพิ่งสังเกตอะว่าผมสลับปืนแล้วน่ะ มาดิ มาดิ โอ้ย ไม่กล้าไม่กล้า มาดิ มาดิ เอ้าไม่ขี่รถหนี โอ้เสียดายว่ะ ถ้าเป็น เอ็ม หกสิบ ล่วงแล้วเนี่ย โอ้เสียดาย โอ้ยบ้าเอ้ย มันสลับปืนตอนไหนเนี่ย ถ้า เอ็ม หกสิบ นี่มีล่วง <laughs> มาไม่เป็นไรฮะ
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยวผมไปหาร้อยนัดดีกว่า ตอนนี้ร้านค้าสีม่วงก็น่าจะถึงเวลาที่มันจะลงได้แล้วนะ มาแล้วครับ ร้านค้าสีม่วงลงมาละ รีบซื้อปืนดีกว่าครับ เก็บเหรียญเฉพาะเลยนะ เป๊ะเลยฮะ เหรียญพอดีเลย ผมเก็บเหรียญโดยเฉพาะเลยครับ เพื่อจะมาซื้อร้อยนัด อ่า ตรงแถวนี้มีกระสุนเยอะพอไหม สักสามร้อยกว่านัดนะ ผมจะได้อุ่นใจหน่อย เพราะว่าผมกะจะเอาไอรินมาเจาะ ice wall เลยนะ ยิงทะลุ ice wall ด้วย เอาไคลอสมา combo ด้วยนะ คือเกาะแตกอะ <laughs> แต่เสียเดียว แต่เสียดายนะ ผมเอาลาฟาเอลมาครับทุกคน ลืมนะ ผมลืมดู ถ้าเอาไอ้ตรงลอล่ามานี่ผมว่าน่าจะมีแบบยิงแบบยับยับอะเล็ง scope แบบว่าแบบแตกไปข้างหนึ่งอะ <laughs> หนึ่งร้อยนัดผมกดยับยับอะไม่ปล่อยด้วย แต่ก็เสียดายจริงๆนะ ลืมดูฮะ ตรงนี้กระสุนเยอะมากครับทุกคน อยากได้สักสี่ร้อยนัดอะแต่กระเป๋าเต็มแล้วนะ เสียดายมากฮะ ถ้าสี่ร้อยนั่นกำลังอุ่นใจเลย เอาเฮ้ยมีลง มึง เอ้ย ถ้ากูโดนมึงยิงตาย กูก็อายน้องเขาหมดดี โอ้โห มึงกะจะมาปล้นร้อยนัดกูเลยใช่ไหม <laughs> ร้อยนัดกูยังไม่ได้ใช้งานเลยนะมึงศพแรกเลย โอ้โห เกือบตายฮะ โอ้โห ถ้าผมเอาตอนที่ผมเดินผมเอาลูกซองก่อนนี่ มึงน่าจะไม่ได้สวนนะ <laughs> เสียดายนะ ผมเอาลูกอ่าร้อยนัดถือวิ่งนะ ก็เลยจำเป็นต้องใช้ร้อยนัดไปก่อนครับ ฝั่งนู้นมีไอ้บอลครับทุกคน น่าจะมีตัวนะ ผมว่าเราก็อยู่ในวงแล้วนะ แต่ผมจะไปเล่นสายแคมป์แล้วนะตอนนี้เพราะว่ากระสุนผมมีแล้วสามร้อยกว่านัดนะทุกคน ถ้าบ้านไหนมีศพด้วยก็ยิ่งดีนะ เดี๋ยวผมไปหาบ้านแคมป์ด้วยครับ ตอนนี้ก็อยู่กลางวงเลยนะ ถ้าได้บ้านแคมป์ดีๆสักหลังหนึ่งผมว่าก็อุ่นใจเลย เอาเบอร์สี่ยิงใครวะเอ้ย บ้านเบอร์สี่ก็แคมป์ได้เนี่ย เพราะว่าเบอร์สี่ยิงคนตายแล้วเนี่ยนั้นก็ต้องมีหนึ่งศพอะ ในศพนั้นก็ต้องมีกระสุนเยอะเหมือนกันอะมีกระสุนกับยานะ โอเคละ ผมตัดสินใจได้ละ ผมจะแคมป์บ้านนี้ละทุกคน แคมป์บ้านนี้ก็น่าจะ work ที่สุดละ หน้าต่างมีแค่ โอ้โห หน้าต่างบานแล้วทุกคน มีทางเข้าแค่ทางเดียวนะ ตรงนี้ โอเค แคมป์ได้อยู่ครับ มา ศพอยู่ไหนวะ ไอ้ศพมันอยู่ไหน ไม่ใช่หลังนี้หรอ ศพมันไปไหนวะ ตอนแรกกะจะมาแคมป์หลังนี้นะ ถ้าไม่มีศพผมต้องเปลี่ยนนะ เอ้ามีคนชุบลงมาใหม่ครับ ชุบเรื่อยๆเลยเพื่อน กระสุนเยอะครับ อ๋อ นี่ไงศพเจอละ เอามีตัววิ่งมาครับ เอามีตัววิ่งช้า เอายิงนิ่ง <laughs> มันยิงนิ่งทำไมอ่ะ มอบเลยเหรอ โอ้เกินไป อ๋อเบอร์สี่นี่เองฮะ ตัวที่ใช้ เอ็ม หกสิบ ยิงธรรมดาโลกไม่จำ ยิงบนหัวเพื่อนอะไรแล้วกัน โอ้โหไม่แตก <laughs> เอาจริงๆเพื่อนนายก็เกะกะนิดหนึ่งนะ <laughs> ถ้าไม่มีนายเมื่อกี้ อาจจะยิงเจ็บมากกว่านี้นะ แต่คงไม่ถึงตายอ่ะ เอาครับ เอ็ม หกสิบ กับร้อยนัด แล้วมันชินดีชินเด่นกันนะว่าใครจะได้ score kill มากกว่ากัน โอ้ยบ้านหลังนั้นมันยิงกันยับยับเลยว่ะ เสียดายฮะ ถ้าผมเอาลอล่ามานะ น่าจะเล็ง scope แม่นกว่านี้ครับทุกคน อุ้ยลัดมาได้ตัวหนึ่งครับโอ้โห ลัดเขาได้นี่สะใจจริงๆฮะ แต่พอโดนเขาลัดนี่ <laughs> รู้สึกหงุดหงิดนะ อยากเอาคืนคนที่ลัดผมมากเลยเนี่ย แต่เราลัดเขา เอาก็แตก เอาดิ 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 ใครลอสทำงานแล้วทุกคน ก่อแตกมาดิ วิ่งเข้าบ้านไปแล้วฮะวิ่งโคตรไว เอ้าก่อแตก แตกไปแล้วหนึ่งตัวครับ ตอนนี้ไคลอสก็ลงเรื่อยๆอุ้ยเน็ตช้าเน็ต ping ป่ะ ทำไมรู้สึกเออเออวะ อ่ามันยิงตรงนั้น โอ้โหเน็ต ping จริงทุกคน เน็ต ping มากเลยอ่ะมันเออละ ไอ้พ่อมันเออเออละ <laughs> กูจะตายไหมเนี่ย เหลืออยู่แปดคนครับทุกคนเหลือน่าจะอยู่สี่คนน่ะตี้เราครบตี้อยู่เลย โอ้โห skill ไคลอสสุดทำงานแล้วครับทุกคน น่าจะฝั่งนู้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย รอมันวิ่งมาอย่างเดียวครับโล่งๆเลย ขอสูบยาก่อนนะ เพื่อทำให้ skill ไคลอสทำงานเร็วๆ อ้ามีคนชุบมาใหม่ แบบนี้ไอ้อย่าชอบชอบรีบชุบเยอะๆนะเพื่อนคนจะได้มีเยอะหน่อย รีบชุบเยอะๆไงเอา เอาดิเจอ skin อลิสหน่อยไหมเอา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 สับตีนแตกเข้าบ้านไปแล้ว <laughs> มาสับตีนแตกโคตรไว ไอ้เบเอ้ย มึงนะวิ่งมาราธอนร้อยเมตรปะเนี่ยโอ้มีวิ่งไม่วิ่ง โดนแล้วไม่จำ
วางประตูวาร์ปแล้ว
อ้าว แบบนี้ก็สวยดีเพื่อนระเบิดอันสุดท้ายพอดี ปู้ ปุ้มอ้าวเจ็บเอ้ามันปาคืน ปาคืน <laughs> ดาวไปดิ ปาระเบิดก็ปาไม่โดนเพื่อนเขาปากันแบบนี้ ปั๊มมาดิ รู้หน้าว่าตรงนั้นเหลือสองคนน่ะวิ่งมาเออ อุ้ยติดกำแพง มึงมอบตัวซะได้ดีอ้าวเหลือคนเดียวแล้วเพื่อน เดี๋ยวรีบออกมานะเหลือคนเดียวแล้วนะวงแรงนะเพื่อน วงแรงนะ เอาเอาเอา เสร็จไอ้หยอดไปดิไอ้เวนเอ้ย อ่ะใครชอบร้อยนัดยิงมันๆแบบนี้ก็ ฝึกเอาไปเล่นตามได้นะทุกคน <laughs> แต่ผมว่ามันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งนะแต่คนเก่งๆผมว่าน่าจะเล่นได้ครับทุกคน